มาจ้ามาปักหมุดซีรีส์ใหม่ที่กำลังรอต่อคิว on air Feng Ying Ran Mei Xiang ของค่ายยูกุ ร่วมงานกับนักแสดงชื่อดังหวัง ฉู หรันและหลี่ หงอี้ได้เล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่มีวิญญาณสองคนอยู่ในร่างเดียว เธอเติบโตโดยการฝึกฝนให้เป็นนักฆ่าและสายลับ ในคฤหาสน์เหมย เธอแอบหลงรักอาจารย์ผู้ฝึกสอนของเธอฉู่ติงเชียน เขางามสง่าเหมือนรูปปั้น รูปร่างสูงใหญ่ ดูน่าเกรงขามและมีเสน่ห์อย่างมาก แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดคฤหาสน์เหมยถูกกำจัดเพียงชั่วข้ามคืน สามารถรับชมได้ที่ยูเป็นอีกซีรีส์ที่จับตามองเป็นอย่างมาก ทั้งพล็อตเรื่องที่มีความแปลกใหม่ และไม่แน่ใจว่าจะเหมือนในนิยายหรือไม่ เพราะการนำเสนอเป็นซีรีส์นั้นมีข้อจำกัดหลายอย่าง แต่ความสนุกนั้นต้องมีมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อจีนชื่อดังฉิวและกำกับโดยกัวจิ้งหมิงผลงานที่ผ่านมาของเขาที่ล่าสุดคือเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิต 2022 และที่กำลังจะ on air ในไม่ช้า โดยได้รับอนุญาตให้จัดจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเรื่อง Frank of Rose ชื่อไทยเขี้ยวแห่งโชคชะตา ชื่อจีน ต้าหมิงกุยลี่ คาดว่าจะได้รับชมปลายปี 2020 ส่วนเรื่อง
4
Feng Ying Ran Mei Xiang ชื่อไทยในนิยาย เงาศึกดอกพลับหอมขจร นอกจากพล็อตเรื่องเป็นที่น่าสนใจแล้ว ก็ยังมีนักแสดงที่น่าดึงดูดอย่างเช่นหนุ่มหล่อหลี่ หงอี้กับบทบาทแม่ทัพฉู่ติงเฉียนที่สง่างามและดูลึกลับ ดูสง่าดังชายชาตรีที่งดงาม แค่เห็นตัวอย่างก็อยากขอเป็นศิษย์จะได้รับใช้ท่านแม่ทัพแล้วจ้า ขอตูนทำให้หลี่ หงอี้หล่อมากๆในเรื่องนี้ เห็นแล้วสะท้านใจมากๆ ใจระทวยแล้วพ่อคุณเอ้ยซึ่งดูจากโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมา และภาพในเวลปอมีความหล่อออร่าจัดจ้านมาก และยังเป็นฉากที่ถอดเสื้อโชว์กล้ามมัดๆของเขาอีกด้วย แค่เท่านี้ก็ใจระรัวรำรับสลายกันหมดแล้วจ้าอยากมายั่วๆได้ตลอด ประกบคู่กับสาวสวยหน้าหวานหวัง ฉู หรันที่เป็นบทบาทนักฆ่าเก่งวรยุทธ์และเลือดเย็นอีกด้วยนางเอกก็หน้าหวานสะท้านใจมากๆและต้องแสดงหลายบุคลิกอีกด้วย โอ้ยอยากจะดูไม่ไหวแล้วเรื่องนี้ เคมีของทั้งคู่ก็หวานได้ใจสุดๆจ้า แค่สบสายตากับแม่ทัพก็น่าอิจฉาอยากเป็นนางเอกเองเลยจาก
ดู
costume ก็งดงามมากๆ และยังมีหนุ่มพระรองที่มีหน้าตาน่าหลงใหลมากๆคือเหยียนอัน และบทเป็นหัวหลงจีน่า ซึ่ง costume ของพระรองก็บ่งบอกให้เรานึกถึงเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตเหมือนตัวละครหลงกองมายังไงอย่างนั้นหุ่นแต่ละคนก็เกาใจเหลือเกินโชว์ซิกแพคเยอะมากเรื่องนี้แข่งกันโชว์ทรวดทรงผู้ชายหล่อเยอะมากอีกด้วยซีรีส์ได้ทำการปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วมารอปักกันเลยที่ยูกุมีจำนวน 36 ตอน อาจจะได้รับชมปี 2025
จบแล้วจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า